ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่ช่วงข่าว Roblox กันอีกแล้วนะครับ ในวันที่หนึ่งนะครับเมษายน ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าพูดตามความจริงเลยเนี่ยคือทุกอย่างนะครับมันจะเชื่อไม่ค่อยได้ เนื่องจากว่าเป็นวันนะครับแห่งการโกหก แต่ในคลิปวันนี้เนี่ยผมไม่ได้โกหกนะคุณผู้ชมครับ เพราะข่าวทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จริงนะคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครดูข่าวนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นข่าวปลอมนะคุณผู้ชม ซึ่งในวันนี้ครับเรามีอัปเดตนะครับหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่คอนเสิร์ตมาใหม่ครับที่จะมานะครับใน Roblox แล้วก็ไอเทมมาใหม่ครับจาก Avatar Shop ที่คุณสามารถซื้อไปแล้วเนี่ยแล้วรับไอเทมนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับ จากในเกม Pet Simulator X ได้ด้วย เออ น่าสนใจไหมล่ะ แล้วก็ฟีเจอร์หลายอย่างที่มาใหม่ครับ โดยเฉพาะครับ หน้าตาขยับได้นะครับ เซตใหม่ครับที่จะมานะครับ มาดูก่อนใครนะว่าเซตที่มาใหม่เนี่ยมันมีหน้าอะไรบ้าง ในข่าววันนี้ครับจะมาอัปเดตกันนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง BadForm นะครับ และกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคุณผู้ชมเพื่อเป็นการใจครับเพื่อทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ซึ่งข่าววันนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูดีกว่าครับ ไอเทมจำกัดเวลาชิ้นใหม่ หัว Cyber Bunny Helmet ไอเทมจำกัดเวลาชิ้นนี้ครับเป็นไอเทมรับอีสเตอร์นะครับหรือว่าเทศกาลล่าไข่นะคุณผู้ชมซึ่งปีนี้เนี่ย Roblox ก็ไม่มี Egg Hunt อีกแล้วนะครับ แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้ครับไม่ธรรมดาครับ เพราะถึงแม้ว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับในตัวไอเทม แต่ถ้าคุณซื้อใส่ไปแล้วเนี่ยครับเราเข้าเกมนะครับอย่าง Pet Simulator X นะคุณผู้ชมครับ จะได้รับครับสัตว์เลี้ยงฟรีนะครับ มีชื่อว่า Purple Marshmallow Chick นะคุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่า buff ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเวอร์นะครับ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ตัวของสัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับ ที่สามารถเก็บได้ฟรีนะคุณผู้ชม ถึงแม้มันจะไม่ฟรีนะครับ แต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยง Exclusive นะครับที่สามารถเก็บได้ครับจากการซื้อหมวกนะครับ Cyber Bunny Helmet นะคุณผู้ชมครับ โดยหมวกชิ้นนี้ครับจะขายนะครับ ตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะคุณผู้ชมครับ ช่วงประมาณสงกรานต์พอดีอะคุณผู้ชมครับ ใครสนใจเนี่ยรีบซื้อนะครับ ก่อนหมดนะครับ เพราะจำกัดเวลานั่นเองนะคุณผู้ชม ไอเทมฟรีที่จะมาใหม่จาก map Beyond Land map Beyond Land ครับเป็น map แนวสวนสนุกนะครับที่เพิ่งเปิดมาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน กระแสเนี่ยก็กลางๆนะครับเราก็ได้รับการโปรโมทสูงมาก ซึ่งในช่วงของเดือนเมษายนนี้ครับ Beyond Land ครับจัดกิจกรรมนะครับรับ Egg Hunt นะครับ พร้อมแจกของฟรีด้วยนะครับ อีเวนต์เนี้ยยังไม่ได้มานะครับณตอนนี้แต่ว่าจะมานะครับสัปดาห์หน้า ก็คือวันที่ หก นะครับ เมษายนนี้ครับ ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ จะมีการแจกไอเทมฟรีนะครับ ในเทศกาล Egg Hunt นะครับ ของ map Beyond Land ไอเทมดังกล่าวที่เขาลือกันเนี่ยเป็นตัวของหูฟังนะครับ เยตินะคุณผู้ชมครับ ไม่ชัวร์ว่าเป็นเยติตัวอะไรนะ เพราะว่าเห็นขาวๆแบบนี้นึกว่าเยติไว้ก่อนนะครับ ใครสนใจเนี่ยไปเก็บกันได้นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะครับ ในการเก็บไอเทมฟรี map นี้ทีนึงนะคุณผู้ชมครับ ใครสนใจเนี่ยก็ติดตามกันได้ครับกับ map อย่าง Beyond Land นะครับ ในวันที่ หก นะครับ เมษายนนี้นะครับ Roblox อัปเดต เพิ่มระบบโฆษณาให้ทุกคนใช้แล้ว ระบบโฆษณานี้ครับ ถ้าใครที่จำได้นะครับ ตัวโฆษณาเนี้ยมันไปปรากฏนะครับในเกมดังๆนะครับ ตั้งแต่เกมอย่าง Jailbreak Tower Defense Simulator หรือแม้แต่เกม Natural Disaster Survival ครับ ที่ก็มีฟีเจอร์ของ Immersive Ad นะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดตอนนี้ครับ ถูกปล่อยนะครับให้ทุกคนใช้แล้วนะคุณผู้ชมครับ โดยจะมีตัวของ Ad เนี่ยสองแบบครับ คือเป็น Image Ad หรือว่าเป็น Ad ภาพเฉยๆนะครับ กับ Portal Ad นะครับ หรือโฆษณาที่เป็นประตูวาร์ปด้วย ซึ่งถามว่ามันดียังไง ทั้งตัวภาพครับ และตัวของ Portal นะครับทำให้คุณเนี่ยได้ Robux ได้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ คือมันเป็นการเพิ่มรายได้คุณผู้ชม ซึ่งใครสนใจเนี่ยครับ ก็สามารถเอามาใส่ในเกมได้นะคุณผู้ชมครับ เขาบอกว่าตัวของภาพเนี่ยจะจ่าย Robux ให้นะครับ ต่อคนที่มาดูนะคุณผู้ชมครับ และตัว Portal ครับ จะได้ตังค์ก็ต่อเมื่อมีคนเข้าวาร์ปเกมหนึ่งครั้งนะคุณผู้ชม ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ย นอกจากที่มันจะมีตัวของภาพและตัวของ Portal เนี่ย ตัวของ ad ครับโฆษณาเนี่ยจะเปลี่ยนตลอดเลยนะคุณผู้ชมครับ ใครสนใจก็มาใช้กันได้นะคุณผู้ชมครับ ฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่หารายได้ครับ เพิ่มนะครับสำหรับคนที่สร้างเกมนะคุณผู้ชมครับ Roblox อัปเดตหัว Dynamic Head มาใหม่ ล่าสุดนี้ครับมีข่าวนะคุณผู้ชมครับที่เป็น leak ออกมานะครับ ภาพหลุดครับของหัว Dynamic Head ครับ หรือว่าที่หลายคนเรียกกันว่าเป็นหัวหน้าขยับได้นะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยมีเพิ่มมาใหม่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดหน้านะครับ มีหน้าธรรมดานะครับสองหน้านะคุณผู้ชมครับ แล้วก็หน้าครับจากศิลปินนะครับไทเวอร์เดสนะครับ และซาร่าซันนะครับที่เคยมาขายนะครับ เป็น Exclusive อยู่นะคุณผู้ชมครับ ก็มีการเพิ่มหน้าขยับได้นะครับ ในตัวของหน้าใหม่นี้ ไม่ชัวร์ว่าหน้าใหม่ของตัวไทเวอร์เดสกับซาร่าซันเนี่ยจะเป็นหน้าที่แจกฟรีไหมนะครับ หรือว่าเป็นหน้าที่ขายซ้ำเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยซื้อหน้าแบบนี้ไปแล้วนะครับ รวมถึงหน้าครับที่ดัดฟันนะครับ แล้วก็หน้าร้องเพลงนะครับ ที่ก็มีการเพิ่มเข้ามา จริงๆไม่ได้ร้องเพลงดิ มันเป็นหน้าหาวนะครับ แล้วก็หน้ายิ้มแป้นครับ ที่ก็เพิ่มเข้ามานะคุณผู้ชมครับ ทั้งหมดเจ็ดหน้านะครับ ณ ตอนนี้ครับยังไม่ได้อัปเดตมานะครับ ต้องรอดูต่อว่าอนาคตเนี่ยจะมีหน้าเพิ่มเติมมาไหมนะครับ แต่นี่คือคร่าวๆนะครับ ทั้งหมดเจ็ดหน้านะครับ ที่เตรียมจะมาขายเพิ่มนะครับ ใน Avatar Shop นะครับ บางชิ้นเนี่ยอาจจะมาแจกฟรีนะครับ ต้องรอดูนะคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่ครอบครองนะครับ หน้าเหล่านี้นะคุณผู้ชม คอนเสิร์ตใหม่จาก BoyWithUke BoyWithUke ครับ มีการเตรียมมาจัดคอนเสิร์ตนะคุณผู้ชมครับ ใน map อย่างตัวของ Solar Punk Simulator นะครับ ที่จัดกิจกรรมอยู่นะครับ แจกของฟรีภายในเกมนะครับ โดยคอนเสิร์ต BoyWithUke นะครับเขาลือว่าอาจจะมีของฟรีแจกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย ผมจะมาอัปเดตเพิ่มอีกทีนะคุณผู้ชมครับ โดยคอนเสิร์ต BoyWithUke นะครับ จะมานะครับในวันที่ประมาณ แปด เมษายนนะคุณผู้ชมครับ ตอนช่วงเช้า ยังไม่ชัวร์นะว่าคอนเสิร์ตเนี้ยจะยืดนะครับถึงไหนนะครับ แต่ถ้าดูจากวันที่แล้วเนี่ย ให้เดาว่าน่าจัดยืดประมาณสัปดาห์หนึ่งนะคุณผู้ชมครับ น่าจะไม่เกินนี้นะครับ หวังว่าแบบนั้นนะครับ เนื่องจากว่าวันที่ แปด เนี่ยมันตรงครับกับวันพุธพอดี ซึ่งไม่ใช่วันหยุดทั่วไปนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมครับ อาจจะมีคอนเสิร์ตที่ยืดก็ได้นะครับ ต้องรอดูต่อไปนะครับ ในส่วนของข้อมูลครับ ณ ตอนนี้นะครับ มีเพียงแค่โปสเตอร์ใบเดียวครับ หน้าเกมของ Solar Punk Simulator นะครับ ข้อมูลใน Twitter ของ BoyWithUke ไม่ปรากฏใดๆนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะคุณผู้ชมครับ ต้องรอดูต่อไปครับว่าคอนเสิร์ตของ BoyWithUke เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ จะออกมาดีหรือไม่นะคุณผู้ชมครับ ต้องติดตามนะครับในวันที่ แปด นะครับ เมษายนนี้นะครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดครับของ Roblox ครับในวันนี้นะคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยไม่ได้โกหกแต่อย่างใดนะครับ ใครที่กลัวว่าโกหกหรือเปล่าในคลิปวันนี้เนี่ยก็สามารถไปหาข้อมูลได้นะครับ ตามที่ผมโชว์ภายในภาพนะครับ หรือว่าในข่าววันนี้นะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม